ผมทำด้วยตัวเองมาตลอด ผมเคยล้ม ผมเคยหมดตัว ไปขอกู้แบงค์เขาก็ไม่ให้
กูมีมีดนะเว้ยวันเนี้ยฮะ วันเนี้ยกูจะมาปล้น
บอกไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำตั้งแต่วันนั้น ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ต้องยกเอง ไม่ต้องลวกเองไม่ต้องรับเองขับเอง
เออ
ชีวิตเนี่ย มันต้องพึ่งตัวเอง
สวัสดีครับผมนายเคียวหวย ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบย ฉันกำลังขอร้อง Ju-On ถอดเกงในทิ้งตัวลงคุกเข่าเอาหน้าเข้าไปใส่ใช้มือทั้งสองขึ้นจับแล้วปลดสายเสื้อในมันคงไม่มีประโยชน์เพราะโดนเธออมไข่แต่ถ้าตัวเธอนั้นใส ไรอารมณ์เธอทกคนฉันให้อมหกเก้าเธอเอาไหมได้โปรดอย่าทำร้ายใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบยสวัสดีครับผมนายเคียวหวยคุยเคียวรวยคุยเรียวแค่บิวแค่เบยอย่างซ้อและโอ้โห Ju-On ไอ้ยาชาชาเฮ้ยมาถึงก็ต้อนรับเลยนะไอ้น้องสาวผมคิดถึงคุณมากโอ้โหที่รักผมหนาวไข่โอ้โหมาเลยจับเยิบกันเลยตรงนี้มันที่สาธารณะนะมึงรู้ไหมโอ้โหจูบปากกินปากไม่ใช่เรื่องตลกไอสัตว์โอ้น่ารักจุงเบยจะพาอย่างนี้ไปจูบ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 มัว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 หวานหวานโอ้ยไอสัตว์โอ้ยกูหอบแดกแทนมึงเลยเอียน มาถึงก็จัดเลยโอ้โหสวัสดีครับผมในเคียวโฮยโคเฮลเคียวโรโคเรลเคบิวเคเบแคซอและกิวกูไงยาเชชเฮ้ยอีกรอบนะเรากลับมาอยู่กับรายการวี Gamer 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 อีกครั้งเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ky0N กับเกมที่มีชื่อว่า Ju-On นะ Ju-On นะซึ่งผมจะปิดบทสรุปอย่างรวดเร็วแล้วนะครับไปเปิดประตูกันดีกว่านะกูบอกให้มันถอยรถไอสัตว์เอ้ย แค่นี้ไม่ได้เหรอทำไมกูไม่ได้หรือไงโอ้ไข่สั่นแล้วตอนนี้ไม่ได้เล่นนานกูลืมวิธีการเล่นหมดแล้วอ่ะโอ้หวัดดี อาจจะ ฮา แล้วสเพียงยอกลัวทิมโรงบอปาดูอะไรฮันคิงมากไปเปล่า โยโยเย่เย่ ฮาเพียงยากูทิมโลบาดูไลออนคิงมากไปเปล่าโอ้ยเฮียกูดูไลออนคิงมากไปโอ้โหไอสัตว์เอ้ยโอ้กูเลยเห็นภาพหลอนใช่ไหมกูดูไลออนคิงมากเกินไปโอ้ยอย่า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 โอ้โอ้กูดูไลออนคิงมากไปทีหลังกูยังไม่ดูไอสัตว์เอ้ยโอ้ยเฮียค่ายนี้กูไม่ดูแน่นอนโอ้โหโอ้โหโอ้ยไข่กูตุงเลยสัตว์เอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องเดียวกันแล้วครับคนละดาวเรียงกึงก็จะ เก็บได้แล้ว ทำเสียงหล่อแป๊บนึงอ่ะกูได้ room key อ่ะแล้วกูต้องไปไหนต่ออ่ะกูไม่รู้อ่ะกูเลย เฮลเซียจับเลยน้องสาวเฮลเซียกูไม่ได้กูเลยงงไงอ่ะ คามิซามาริกาโต คิมึงโนโม จะปะตะมาเอากูจะหันทำติ่งเลยครับโอ้ ช่วงนี้ติดเดซีนะก็กด cursor ตามมึงมาตลอดเลยเสียงเก่าเนี่ย โอ้โหยังไม่มีอะไรกูตกใจไว้ก่อนพ่อสอนไว้ จะ cast เกมนี้จบไปเลยอ่ะ จบเสียที ที่เจอคนที่ดีจงโชคดีกับเส้นทางที่ยังเหลือโอ้ยเหลือข้างหน้าโอ้โหโอ้ยเลยไอสัตว์พ่องพ่องพ่องยายอะครับ โอ้ไอเหี้ยเนย สัตว์กูตกใจรู้ไหมรู้เลยผมที่หนึ่งฝั่งทนก็จะ ช่วงนี้กูฮอต ทำอะไรก็ได้เทพอะ พอดีเทพอะ แค่คิดถึงก็เลยกลับมาเป็นไงไปมีกิ๊กแป๊บหนึ่งอ่ะเครียดเลยเหรอโอ้ยโทษแต่ผมไม่มีกิ๊กครับผมรักคุณคนเดียวนะรักคุณคนเดียวรักเธอไว้ก่อนรักหนอนไว้ชัยรักทั้งเธอรักทั้งหนอนกอดทั้งหนอนรูปเล้าลมไหล ก็รูปเล้าลมไหลก็ไม่ได้เย็ดนะเว้ยประมาณว่ารูปเล้าลมไหลอะไรเงี้ยเข้าใจอะเข้าใจ เนี่ยผมที่หนึ่งฝั่งทนเจอได้ยูออน เจอได้เลย จะ เดี๋ยวเจออีเด็กโยหัว สัตว์นั่งดูตีหลี สัตว์เอ้ย เฮ้ย งืมตามนั้นน่ะ ทำไมกูรู้สึกว่ากูยืนขึ้นเนี่ย กูรู้สึกว่ากูรู้สึกได้อะเอาจริงตามตรงเลยจากใจ ของคนคนหนึ่ง ของคนคนหนึ่งที่เอ้ยมึงมาส่งข้าวอะไรตอนนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เคนหมวยแน่นอนไอ้เหี้ยมึงตายแล้วมึงมาส่งอะไรตอนนี้โอ้โหเหี้ยส่งกล่องไปรษณีย์เหรอไอ้สัตว์กูรับโทรศัพท์แป๊บบ้านกูโทรมาไอ้เหี้ยกูสั่งพิซซ่าไว้สัตว์คอมพานีฮีโร่โอ้โหไอ้ห่านลาก เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้อ้าว Hello Welcome to Sky Call Test Service. Up to beat Peter call to message. Up to word the message you be back to you. เงามึง มันจะเอ้าแล้วไม่มีโทรศัพท์มึงโทรได้ไงแล้วกูจะรับไงฮะเฮ้ย บ้านมึงเรียนมันอาจจะ เฮ้ย ยังไม่มีไรนะ แล้วให้กูไปทางไหนเนี่ย กูยืนงงในดงตีนกูรับในดงหญ้ากูข่มขืนและยืนยิ้มกูยืนยิ้มและข่มขืนนะฮะกูเทพมากกูเซฟก่อนไอสัตว์ save กันไว้พ่อสอนไว้
Okay.
แม่มึงเอ้ย แม่มึงเอ้ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน แม่จ๋า กูรู้เลย ต้องรีบออกมึงให้ฐานแค่2ก้อนเองเหรออีสาดบ้านมึงขายถั่วไอ้เหี้ยเฮ้ย บ้าน ไม่มี มึงเปิดแล้วมึงจะสั่นทำไมเนี่ยโอ้ควยมึงมีโฆษณาเหรอ ห่าน ชั้นบนแน่นอน แน่นอนเดี๋ยวเราเจอกันนะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ผมที่หนึ่งฝั่งทนกูพูดอะไรไม่เป็นกูที่หนึ่งฝั่งทนไว้ก่อนน่ะ <laughs> กูไม่รู้กูฝั่งทนไว้ก่อน กูไม่รู้กูตกใจไว้ก่อนนะโอ้ยเย็น อะไรอะไร อะไรเฮ้ย เฮ้ยเอาเด็กดอกหวัดดีเฮ้ยจำกูได้เปล่าจำได้เพื่อนหนูตามมึงใสเนี่ย ไงเป็นไงนะโอ้จะโชว์ไข่ก็ไม่มีสัตว์กูว่ากูเล็กแล้วมึงเล็กกว่ากูอีกอะ ไอ้เชี่ย โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่เจอไม่เจออย่าให้กูเจอนะเดี๋ยวเราเจอกันน่ะ part 17เนี่ยงืมตามนั้นน่ะ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบยนะ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย มึงก็หันนางแบบเหมือนเดิมนะไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่ากูกลับมาแล้วมึงจะไม่นางแบบเลยนะมึงยังนางแบบอีกมึงกี่สมัยแล้วสัตว์โอ้โหมึงหลายสมัยเลยนะเอาจริงๆนะตามตรงจากใจเลยนะกูเข้าใจนะสิ่งที่มึงต้องการจะทำเนี่ยมึง Miss Thailand Universe Miss Tiffany อะไรก็มึงคว้ามาหมดแล้วใช่ไหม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 เออ เฮ้ยเอ๊ะมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรไม่ละมึงงืมงืมงืมเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรั้นกูโอ้โหตอนนี้กูตกใจจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วบ้านกูโอ้ไม่ได้ร่ำได้รวยนะเฮ้ยไอ้ยาเชยเฮ้ยโอ้โหประตูเหมือนจะ นั่นไง นั่นไง กูไขได้แล้วรู้เลยรู้เลยสัตว์ <laughs> แม่ ช่วยกูด้วยกูยังผมถอยรถเองทำไมกูต้องพันเธอมันอย่างเงี้ยนะกูน้ำตากูจะไหลเนี่ยก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว โอ้โหกูโอ้ยพ่อมึงแม่มึงลูกมึงหลานมึงเหลนมึงก็เฮียเอ้ยกูด่าแม่งตั้งตระกูลเลยสัตว์โอ้ยเฮียกูคำเครียดเหลือเกินสัตว์แม่งเข่งแม่งเข่งเดี๋ยวเลยเจอกันมึงเข่งมากเหรอฮะเดี๋ยวรู้มึงจะบวกเปล่าไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ สัตว์กูตกใจเนี่ย เธอกูไม่ตกใจกูไม่ตกใจหรอกเอาจริงตามตรงจากใจ ของลูกผู้ชาย ตัวจริงกระทิงดำนะฮะกูไม่กินหรอกกระทิงแดงกูกินกระทิงดำก่อนนะฮะ อะไรเนี่ยอาจจะบะตะเตนะบะตะกะตะตะบะตะกะตะกะตะ ฮัลโหลฮัลโหลอ้าวเฮ้ยหมวกใครรู้สึกจะเป็นหมวก Security Guard ของพี่เคนหมวยคุยเมนเคนหมวยคุยเมน เคนมึงโทรมากูใช่ไหม มึงคอหาเคนใช่ไหม นั่นไง โอ้ยเอลิก้าเอลิก้า เอลิก้ามึงกล้ามากมึงกล้ามากที่โทรหามันมันตายแล้วมึงไม่รู้หรอมันเป็นตระกูลเดียวกับมึงมึงอย่ามองมึงอย่ามองเชื่อกูมึงอย่าหยิบมึงหยิบแล้วมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงเจอที่หนึ่งฝั่งทนไอ้สัตว์ โอ้กูร้องไม่ออกเลย จะอะไรอะเฮ้ยห้องลับฮับลองกูจะผวนทำไมเวลานี้กูยังกล้าเล่น เงย อะไรที่หนึ่งฝั่งทน โอ้ยเฮ้ยกูนึกมุกไม่ออกเลยกูกลัวจนไข่สั่นเลยเนี่ยกูเล่นไม่ได้เลยเนี่ยอย่าให้กูเล่นนะมุกไหนเนี่ยมุกนี้อย่าเล่นนะนี่อายเขาอายเขาจริงๆจริงๆนะฮะโอ้โหเอ้ย อะไรอะไรเสียงมึงมาเสียงมึงมาโอ้ศพใครนี่โอ้ ว้าวที่รักผมหนาวไข่จุบบุจุบบุกูใช้ภาษานี่เลยจุบบุจุบบุเจอกันนะจ๊ะจุบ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 อ้าวตาแดงหลอดซีนอนอ้าวมึงฮาอ้าวมึงฮามึงเงิบอ่ะสตัน10 วิอ่ะกูไลค์ให้ก่อนเลยนะกูไม่รู้กูไลค์ไปก่อนไอสัตว์เอ้ยอ้าวโยนกูโอ้ย เจ็บนะเว้ยไอสัตว์มึงอยากโดนบ้างไหมเดี๋ยวเล่นมวยปั้มตรงเตียงเลยนะเดี๋ยวขอแต่งงานโอ้โห เอริกานี่ก็หอบได้น่ารักเหมือนกันนะกูเอาเอริกาแทนได้ไหมแต่เอริกามันจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยสัตว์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 หมามาหมามาอะไรอะไรอะไรโอ้โหมุกนี้ยังเล่นต่อไอสัตว์เอ้ยโอ้โหมึงยังหาได้อยู่นะมึงเจอขนาดนี้แล้วนะโอ้โหขนตูดกูสั่นเลยสัตว์เอ้ย เอาจริงๆผมว่าชาวเต่านะฮะผมอะไรเทรนส์บูนโอ้โหรู้เลย ใครหอบหมาหอบมึงหอบอะไรตรงนี้ไอสัตว์ตรงนี้ฉากในตำนานเลยมึงรู้นะมึงรู้นะ
โอเค
ไอสัตว์เอ้ยห่าวทำไมล่ะตกลงบ้านมึงเลี้ยงหมาหรือขายแมวเนี่ยไอสัตว์กูงงนะ เฮ้ยมึงอะไรกับกูนักไอสัตว์โอ้กูพูดได้ตลอดเลยกูไม่เหนื่อยหรอบางคนอาจจะถามว่ากูเหนื่อยไหมแต่กูไม่เหนื่อยเลยกูพูดได้ไงไม่รู้เล่นเกมผีแล้ว hyper เทพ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 โอ้ยเฮ้ยถ้าเกิดน้องหุ่นเพียวมาด้วยนี่กูจะไม่กลัวเลยสัตว์แม่งเต้น Harlem Shake อิดเบียโย Harlem Shake ตื้อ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  No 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 โอ้ยเดินช้าไม่ทันใจกูเลยไอสัตว์เอ้ยกูจะไปเปิดประตูให้หมาบ้านกูไอ้เหี้ยเอ้ยโทษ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  มึงไรนักมึงไรนัก เปิดประตูให้หมามั้งครับเหี้ยโอ้ยแม่ง ทำไมกูถึงต้องรู้สึก ทำไมกูรู้กูคิดไปเองปะวะ กูคิดไปเองหรือเปล่าวะว่ามีใครเดินตามกูเนี่ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมีใครเดินตามเลย ประตูไหนกูต้องเปิดประตูไหน ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอย่ามาเสียงนี้ เจ็บนี้อีกนานเจ็บนานอีกนี้โอ้โหเดี๋ยวรู้กัน เจ๊ อย่าทำร้ายกันเบย โอ้โหมาแล้วเหรอโอ้โห มึงทำหน้าโทเฟสเครสโอ้โหมึงมาวางใส่หน้ากูมึงเป็นพี่แนบปล่อยสัตว์เอ้ย
เพราะว่ารักเพราะว่าฝัน ฉันก็เลยทุ่มเทหมดใจทุก แล้วสุดท้ายที่ว่ารักไม่ทันไรก็เป็นเหมือนเก่า หลอกลวงกัน
โอ้โหตามึงตีมากโอ้ตาโตน่ารักสวยขาวสวยเมยอึบกูอึบมึงได้ไหมเฮียได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบย เฮ้ยมึงยังไม่จบกูรู้โอ้ย เช่นเกมละขอลองให้ Ky0N ถอดเสื้อในทิ้งตัวลงคุกเข่าเอาหน้าไปใส่ โอ้ใช้มือทั้งสองขึ้นจับแล้วปลดสายเสื้อในโอ้โหมันคงไม่มีประโยชน์เพราะมึงหลอกกูอยู่นี่ไงแต่ถ้าตัวเธอนั้นใสนมไร้อารมณ์มึงถกของกูไอ้อม69มึงเอากับกูไหมได้โปรดอย่าทำร้ายใจ มึงอย่าคานมาหากูเบยกูเปิดมายังวะ ถ้าคานในตำนานไอสัตว์ให้กูรอไหมเนี่ย โอ้โหกูกอกลับก็ได้นะมึงสโลนางแบบขนาดคานมึงยังนางแบบเลยแล้วมึงจะเอาโอ้โหเส้นผมนี่มึงมาเป็นเส้นเลยมึงนี่ภาพสวยยิ่งกว่าเกมไหนๆฟาใครฟาควยยังกราบตีนไอ้เหี้ยเอ้ยเกมนี้อย่ากล่าวถึงเกมอื่นกูยิ่งหลอนอยู่ จุ๊บจุ๊บที่รักแต่งงานกันนะ เราจะจบแล้วนะ ผมรักคุณผมคิดถึงคุณเพราะคุณเป็นเกมผีเกมเดียวที่รักกับผมได้นานที่สุดนะฮะผมงืมตามนั้นผมรักคุณนะได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบยนะครับฮะมาเยอะกันเลยไอ้สัตว์โอ้ยมาต่อหน้าเลยหน้าใกล้ขนาดนี้กูจุ๊บแล้วนะไอ้สัตว์โอ้โหเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อะไรอะไรอ้าวเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยชักว่าวเหรอ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นไรมือสั่นโอ้ยมือสั่นบ้านแผ่นดินไหวอ่ะโอ้โหมือสั่นควยสั่นเลยเนี่ยโอ้โหตกใจพร้อมกูเลยเฮียเอา แล้วอะไรเนี่ยทำไมภาพมืด ทำไมภาพมืด เจออะไร ดอกไม้ให้คุณ ดอกมุ้นให้ใคร จะ ไม่มีอะไรบ้านแม่งรกทกนี่เฮียลุงเลิง สัตว์เอ้ย กระดาษน้ำแฟบเต็มเลย มึงดูอะไรมึงดูอะไร เหล่มองอันนั้นเหล่มองไปที่บันได อ้าวเฮ้ยนี่มันกระดาษโอ้ยนี่มันอ item นี่หว่า เฮ้ยอ item ที่เราเก็บครับ item ที่ปลดล็อกด่าน5ทุกอย่างเรื่องราวทุกอย่างมันเกิดขึ้น เมื่อผมกับเธอได้เจอกัน วันนี้เราจะจบมันด้วยกัน เพราะผมรักเธอ Ky0N ผมรักคุณนะ ได้โปรดแต่งงานกับผมเถอะ และเราไปอยู่ด้วยกัน ภาพก็จะค่อยๆซูมเข้าไปที่บางสิ่งบางอย่างนะฮะเรียกได้ว่าเป็นมุมกล้องที่ใช้ได้ นะเราจะซูมกันไป นะไปพร้อมๆกัน ผมคิดว่าผมสัมผัสได้ เจนสัมผัสได้ค่ะเจนสัมผัสอยู่ตอนนี้เลย คือเจมสัมผัสอยู่นะฮะไม่ใช่เจนเคียวสัมผัสอยู่สัมผัสไปที่นมของ Ky0N ถุยไอ้เหี้ยเกมผีกูยังหื่นได้สัตว์เลยโอ้โหมือใครอ้าวเฮ้ยมือกูหรือเปล่าไฟฉายคุ้นๆแล้วก็จะซูมมือกูทำไมแล้วกูเป็นใครตอนนี้กูงงแล้วว่ากูเป็นใครกูเล่นหลายคนเหลือเกินมึงขอเลข5เหรอบอกหวยกูใช่ไหม5ใช่ไหม5ห่วงกูมากไอสัตว์มึงตายแล้วทำไมมึงกูต้องให้รับเคราะห์เจอของซูมผีโอ้ยไอ้เหี้ยกูเหนื่อยอ้าว เฮ้ยเพลงมันตึงตึงเจ้าตึงตึงเจ้าตึงเจ้าเย้ เซอร์ไพรส์เวอร์ทาคาชิชิมิสุเย่โอ้ shake it up you fight on the mind ใจ yeah whoa whoa hey feel blessed yeah อ้าวโอ้ yo he director by Daisuke Fukugawa โอ้ Art Director คือใครนั่นคือทากามะซาโอ โอชาวาเจโอโซโวโวโปรแกรมเมอร์ คือชูไฮ ชัยฮูชูไฮชาเฮอิ โอซากุ โจซาชิ ชามาสุโชโคโดจจิโอโมริ game design คือใครเป็นไม่ได้ก็ต้องคือยูกิ ยูกิยูคานาคุนิ 3D Artist Artist แม่งติดว่ะคือมิโนรุเซกากูซ่าอายุมุแอนด์คูบอยาคูโบต้ากูก็หาแล้วไดซูเกะซาโตมาชิฮิโรซาโตะจุนโคกะคิโตะโคดบุตะโปะกูอ่านไม่เป็นและไอสัตว์อามา animator กันละกะคิมาโยโคโรชิตาอาโนโมโนซุมิซาดากะโอโนริโอทาเกดะจิบตะวาดบัตตะปัดไม่เลื่อนเร็วไอสัตว์โอกูอ่านไม่ทันโย audio engineer ฮิโรโทมิอิโมโตะซากาซากุซุมากูอ่านไม่เป็นกูอ่านไม่ทันรู้ไหม opening ชามาคิสติก by อิซุมิโอบาตะ อาจินะกูแรปเอกกูแต่งเพลงให้มึงมึงเข้าใจหรือเปล่า Packaging Artwork by Hirohiko ไอซาโมไอเคโยโยกุ Project Manager ฮามามากาโตะชิดาโกะทามะอิชเตดบัตกตะ Director by ทาทาคาสุอาเบะโอมันไม่ใช่แล้วมันไม่มีคนนี้ที่ห้าน้องชายแน่นอน ห้องน้ำชายมันไม่มีคาโตชิซากุอาซามุอาซามะมันเริ่มด้วยตัวเองต้องจบด้วยตัวเอง Exclusive Production คือเรนากาซาโตAQ Interactive โอ้เชตจะว่ามอยเชตโดเซลนั่นคือผู้ขายใช่หรือเปล่าหรือผู้ลดราคาวะ ชิซูจิโมโตดะ โทชิฮิโรอินุยุกะ โมโตกะตะอิจามานนนโปอิจโปรโมชั่นฮิโรชิฮิโรชิอัตปตะฮิราเพลงมึงจบทำไมกูต้องแต่งให้ใหม่ไดทาตาซามาโตโอ้กูเลอกูเพิ่งกินอิ่มนารูโตะนากาลาวะไม่ใช่แล้วไม่ใช่ลูฟี่ไม่ใช่นารูโตะนินจา making กูอ่านให้จบเลยเอาให้จบปิดบทสรุปทาคายุกิทานโนะอินมันโตะโอ้ยกูเหนื่อยถามก่อนว่ากูเหนื่อยไหมไอสัตว์ชื่อเยอะเหลือเกินนาคิวดับโตอัตมันตันยามามาโตโทโรกาโทโรกะคือปตะปะตะยามาฮ่าฮอนด้าจิฟฟ่าเลดิด้าฮอนด้าห้าห่วงเบนซ์ฟอร์ดฟาฟอร์ดหยอดหยอดนั่นมันรถไอสัตว์โอจะมาจะกัดโอมดจะกัดตูดกูกูเกาแป๊บโอ้โหไอสัตว์โอ้เยอะชิบหาย Special Thanks Special Thanks by ทากะอิชิเซโอแซ มาซาอากิ ทาคาชิมะ อาซามิ โยชิดะ จุน อิวาซากิ Exit Game Exit Game โอ้โห Exit กูเสียวเลย จิมมี่โซกะ Exit Game กูเสียว เคนจิโดมึงยังต่ออีกนะ มึงไม่จบใช่ไหม เออ งืมตามนั้น Cast by เขียว Haruhi-hi เย้เชื่อ มึงยังไม่จบอีกเหรอ แล้วก็จบไปแล้วครับกับเกม Ju-On The Grudge นะฮะ เป็นไงกันบ้างนะ หลังจากติดตามมาทั้งหมด 17 นะ ถึง 18 part หรือประมาณนั้นนะ 17 ละกันนะ โห เป็นไง เป็นไง รัก Ky0N เลยไหมล่ะ นะ ผมก็รักเธอเหมือนกันนะ เพราะเธอเป็นคนที่
ผมทำด้วยตัวเองมาตลอด ผมทำด้วยตัวเองมาตลอด ผมเคยล้ม ผมเคยหมดตัว ไปขอกู้แบงค์เขาก็ไม่ให้
กูมีมีดนะเว้ย วันเนี้ยฮะ วันเนี้ยกูจะมาปล้น
บอกไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำตั้งแต่วันนั้น ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ต้องยกเอง ไม่ต้องลวกเองไม่ต้องรับเองขับเอง
เออ
ชีวิตเนี่ย มันต้องพึ่งตัวเอง
สวัสดีครับผมนายเคียวหวย ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบย ฉันกำลังขอร้อง Ky0N ถอดเกงในทิ้งตัวลงคุกเข่าเอาหน้าเข้าไปใส่ใช้มือทั้งสองขึ้นจับแล้วปลดสายเสื้อในมันคงไม่มีประโยชน์เพราะโดนเธออมไข่แต่ถ้าตัวเธอนั้นใส ไรอารมณ์เธอทกคนฉันให้อมหกเก้าเธอเอาไหมได้โปรดอย่าทำร้ายใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบยสวัสดีครับผมนายเคียวหวยคุยเคียวรวยคุยแค่บิวแค่เบยอย่างซ้อนและโอ้โห Ky0N ไอ้ยาชาชาเฮ้ยมาถึงก็ต้อนรับเลยนะไอ้น้องสาวผมคิดถึงคุณมากโอ้โหที่รักผมหนาวไข่โอ้โหมาเลยจับเยิบกันเลยตรงนี้มันที่สาธารณะนะมึงรู้ไหมโอ้โหจูบปากกินปากไม่ใช่เรื่องตลกไอ้สัส
ผมทำด้วยตัวเองมาตลอด ผมเคยล้ม ผมเคยหมดตัว ไปขอกู้แบงค์เขาก็ไม่ให้
กูมีมีดนะเว้ยวันเนี้ยฮะ วันเนี้ยกูจะมาปล้น
บอกไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำตั้งแต่วันนั้น ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ต้องยกเอง ไม่ต้องลวกเองไม่ต้องรับเองขับเอง
เออ
ชีวิตเนี่ย มันต้องพึ่งตัวเอง
สวัสดีครับผมนายเคียวหวย ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบย ฉันกำลังขอร้อง Ju-On ถอดเกงในทิ้งตัวลงคุกเข่าเอาหน้าเข้าไปใส่ใช้มือทั้งสองขึ้นจับแล้วปลดสายเสื้อในมันคงไม่มีประโยชน์เพราะโดนเธออมไข่แต่ถ้าตัวเธอนั้นใส ไรอารมณ์เธอทกคนฉันให้อม6 9เธอเอาไหมได้โปรดอย่าทำร้ายใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบยสวัสดีครับผมนายเคียวหวยคุยเคียวรวยคุยเคียวบิวเคียวเบยอย่างซอและโอ้โห Ju-On ไอ้ยาชาชาเฮ้ยมาถึงก็ต้อนรับเลยนะไอ้น้องสาวผมคิดถึงคุณมากโอ้โหที่รักผมหนาวไข่โอ้โหมาเลยจับเยิบกันเลยตรงนี้มันที่สาธารณะนะมึงรู้ไหมโอ้โหจูบปากกินปากไม่ใช่เรื่องตลกไอสัตว์โอ้น่ารักจุงเบยจะพาอย่างนี้ไปจูบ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 มัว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 หวานหวานโอ้ยไอสัตว์โอ้ยกูหอบแดกแทนมึงเลยเอียน มาถึงก็จัดเลยโอ้โหสวัสดีครับผมนายเคียวโฮยโคเฮลเคียวโรโคเรลเคบิวเคเบแคซอและกิวกูไงยาเชชเฮ้ยอีกรอบนะเรากลับมาอยู่กับรายการวี Gamer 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 อีกครั้งเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ky0N กับเกมที่มีชื่อว่า Ju-On นะ Ju-On นะซึ่งผมจะปิดบทสรุปอย่างรวดเร็วแล้วนะครับไปเปิดประตูกันดีกว่านะกูบอกให้เป็นถอยรถไอสัตว์เอ้ยแค่นี้ไม่ได้เหรอทำไมกูไม่ได้หรือไงโอ้ไข่สั่นแล้วตอนนี้ไม่ได้เล่นนานกูลืมวิธีการเล่นหมดแล้วอ่ะโอ้หวัดดี อาจจะ ฮา แล้วสเพียงยอกลัวทิมโรงบอปาดูอะไรฮันคิงมากไปเปล่า โยโย่เย่เย่ฮะ